ดีมลอยท้ายมนพี่ หายาก โอ้โหนี่ต้องขี่ time machine เนี่ยไปหาในสมัยไหนวะเนี่ย แต่ว่ามันน่ะก็ไม่เกินความสามารถของพี่หรอกน้องๆ คุณตาครับได้ยินข่าวว่าคุณตาเนี่ยขับดีมร้อยท้ายมนคนหน้างามใช่ไหมครับ
ใช่ เป็นรถคันแรก แล้วก็คันเดียวของฉันนี่แหละ แล้วก็เป็นคันนี้แหละ ที่ฉันใช้ขับไปรับแฟนคนแรก และตอนเนี้ย เธอก็ยังเป็นแฟนปัจจุบันของฉัน
เอออ้าวแล้วตอนนี้แฟนคุณตาไปไหนล่ะครับ
เธอได้จากฉันไป เมื่อเดือนก่อนนี้เอง
เออผม เสียใจด้วยนะครับคุณตาคือแต่ว่ารถคันนี้เนี่ยผมขอ
เอาไปเลย ฉันยกให้ฟรี อีกหน่อยอ่ะ ฉันก็คงจะตามเธอไปแล้วแหละ
อู้เออขอบคุณมากครับพี่ได้มาแล้วน้องๆดีมร้อยท้ายมน ถึงสภาพนี้อาจจะดูเก่าไปหน่อยนะ
โอ้ยมึงไปซื้อรถตะเกียบได้ไหนมาไอ้โมนี่มันสมัยพระเจ้าสามหำเลยนะนั่นฮะ
<laughs> ไม่ได้ซื้อครับแม่ได้มาฟรี
เออช่างเหอะแล้วมึงจะเอามาทำไมเนี่ยรถเก่าแก่ขนาดนี้
เฮ้ยมาแต่งให้แรงครับ
รถเก่าขนาดนี้มึงยังจะเอามาแต่งอีกเหรอ
ขัดให้เงาเอาให้งามเป็นไงอะน้องๆดูดีขึ้นไหมอะรถมันถึงมือพี่แล้วอะสบายใจได้เลยเฮ้ย
มึงนี่ก็สรรหาหน่อยมูรถเก่าขนาดนี้สมัยปู่กูเนี่ยยังขับไปนาอยู่เลย
เขาเรียกว่ารถคลาสสิกอะแม่
เขาเรียกว่ารถเก่าค่ะคุณลูก
เฮ้ยแม่ไม่เข้าใจอะ ใส่ตะแกรงเปลี่ยนเบาะใหม่เป็นไงอ่ะน้องๆโอ้โห
น้องว่าก็ยังดูแก่เหมือนเดิมค่ะคุณพี่แต่ว่าก็เข้ากับหน้าคุณพี่อยู่นะคะ
อ้าวแม่แม่หาว่าหน้าผมแก่เหรอ
คือเปล่ามันก็ไม่มีคำไหนที่จะบอกว่าหน้าแก่ๆนี่
เออเออก็จริง
เออบางทีฉันก็ด่าแกจนลืมไปเลยว่าแกนี่ก็เป็นแค่เด็กออทิสติกคนหนึ่งนะ
โอ้ยแม่ก็ว่าไปเนาะ